สวัสดีครับมิตรรักแฟนคลิปพบกับผม KAMO กันอีกแล้วนะครับ creator ที่มีโทษมหันต์นะครับก่อนที่จะสารภาพบาปสารภาพผิดอะไรกันยังไงนี่นะครับก็ขอขอบคุณคุณยอร์กแอนเอ็กไว้ที่มี Super Thanks มาให้เมื่อคลิปที่แล้วครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยครับขอให้มีโชคลาภกลับไปหาเป็นร้อยเท่าพันทวีบารมีพระแม่อากาธาอำนวยพรอำนวยชัยด้วยครับผมซึ่งเมื่อขอบคุณกันไปแล้วเนี่ยก็เข้าสู่เนื้อหากันเลยครับกับ สิบแปด Easter Egg Reference ในซีรีส์ Agatha All Along ตอนที่ เก้า Maiden Mother Crone ดรุณีมารดาแม่เฒ่าหนึ่งในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เอ ดี เปิดเรื่องมานะครับเราจะได้เห็นอากาธาวิ่งอยู่คนเดียวกลางป่านี่นะครับและเราจะได้เห็นว่าซีรีส์เนี่ยเขาจะขึ้นตัวเลขคนรู้ว่าเนี่ยนะปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับซึ่งก็คือ ห้าสิบเจ็ด ปีหลังจากเกิดเหตุการณ์อากาธาสังหารหมู่แม่มดยกโคเว่นตัวเองพร้อมแม่เอวานโนราฮังเน็ตในเมืองซาเลมนั่นแหละครับซึ่งถ้าจะให้เทียบกับปีพศเนี่ยก็จะตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้าสิบสาม ที่อยู่ในสมัยอยุธยาตอนปลายในรัชสมัยพระเจ้าบรมโกศก่อนกรุงแตกครั้งที่สอง สิบเจ็ด ปีนั่นเองเลยครับ สอง เลมอนช่วยได้ในซีนที่เราจะเห็นว่าอากาธามีอาการท้องแก่ใกล้คลอดเต็มทีนี่นะครับเราจะได้เห็นอากาธาหยิบมีดอ้อมผลเลมอนขึ้นมาแล้วปาดปื๊ดเข้าไปสองทีเหลือครึ่งลูกเลยครับแหมแล้วปาดทีเดียวไม่ได้เลยครับเนี่ยแต่ช่างมันครับประเด็นคือในวัฒนธรรมยุโรปโบราณเนี่ยก็จะมีการใช้ของเปรี้ยวอย่างเลมอนหรือมะนาวในระหว่างคลอดบุตรอยู่แล้วด้วยนั่นเองเลยครับโดยเชื่อว่ากลิ่นหอมและรสเปรี้ยวเนี่ยจะช่วยให้ผู้หญิงรู้สึกสดชื่นและก็ผ่อนคลายรวมถึงช่วยกระตุ้นความตื่นตัวเพื่อช่วยให้มีแรงผลักดันในการคลอดได้นั่นเองเลยครับและกลิ่นหอมของมะนาวเนี่ยยังมีฤทธิ์ช่วยให้รู้สึกสงบลดความเครียดและความวิตกกังวลซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์ในระหว่างการคลอดซึ่งเราจะสังเกตวิธีกัดของอากาธาให้หงายให้ด้านเนื้อเลมอนเนี่ยใกล้จมูกเพื่อได้รับกลิ่นได้สะดวกแบบนี้นี่เองเลยครับและเกร็ดเล็กๆอย่างหนึ่งนะครับในยุโรปยุคกลางเนี่ยมะนาวกับเกลือเนี่ยจะมีความเชื่อเรื่องการต่อต้านพลังด้านลบขับไล่ภูตผีสิ่งไม่ดีด้วยเช่นกันเลยครับบางทีที่เราเห็นอากาธาเนี่ยเอาเลมอนมาคาบไว้แบบนี้เนี่ยก็อาจจะหวังผลในการต่อต้านหรือขับไล่สิ่งที่กำลังจะมาด้วยนั่นเองก็ได้เลยครับ สาม การดูแลพิเศษหนึ่งเดียวในประวัติศาสตร์ในซีนต่อเนื่องกันครับที่อากาธาเนี่ยจะเบ่งลูกอยู่นานสองนานลูกก็ไม่ออกสักทีนะครับจนเธอหันไปเห็นลีโอวีดาวซึ่งมันก็ทำให้อากาธาเนี่ยตระหนักได้ว่าความตายเนี่ยกำลังจะมาหาลูกในครรภ์ของเธอแล้วและเราจะเห็นลีโอวีดาว เอ เค เอ เดหรือ Original Green Witch เนี่ยถือดอกไม้รูปทรงประหลาดหมุนเล่นอยู่นี่นะครับที่ดูๆแล้ว
โลกไม่มีเหรอ ไม่น่ามี
แต่ซึ่งถ้าจะเทียบเคียงเนี่ยมันก็พอจะมีความเหมือนดอกกล้วยไม้ที่มีความหมายถึงความรักความรักที่บริสุทธิ์สวยงามแต่ด้วยการที่มีสีออกไปในโทนดำๆมืดๆแบบนี้เนี่ยก็อาจจะสื่อไปถึงความตายที่สวยงามหรือเปล่านะครับมาสี่ความตายที่หอมหวาน
I know I know I've let you down.
แหมนอกเรื่องเลยครับและซึ่งการพบกันของทั้งคู่ในซีนนี้เนี่ยมันก็ทำให้เรารู้ว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่รักกันมาเก่ามาก่อนแล้วครับซึ่งอากาธาเนี่ยจะต้องแท้งลูกตรงนี้ที่นี่เราก็จะเห็นคำขอร้องแกมขู่ของอากาธาว่าถ้าเดทลงมือเนี่ยเธอจะเกลียดเดทไปจนวันตายเราจะได้ยินคำตอบจากความตายที่อยู่ตรงหน้าว่าฉันคงช่วยได้แค่ยื้อเวลาแล้วลีโอเนี่ยก็จะหายไปซึ่งนี่ก็คือการดูแลพิเศษหนึ่งเดียวในประวัติศาสตร์ที่เดฟพูดถึงในตอนที่แล้วนั่นเองเลยครับ
ไม่มีใครในประวัติศาสตร์ที่ได้รับการดูแลพิเศษแบบเธอนะ
สี่เจ้าคือเลือดเนื้อของแม่ซึ่งในซีนต่อเนื่องกันครับเราจะได้เห็นอากาธาให้กำเนิดบุตรชายออกมาและเราจะได้ยินเธอพูดออกมาแบบนี้ครับ
เจ้าคือเลือดเนื้อของแม่
ซึ่งในบทพูดภาษาอังกฤษเนี่ยเธอจะพูดว่า
You were made from scratch.
และนี่ก็อาจจะเป็นที่มาของชื่อนิโคลัสสแคสก็เป็นได้ทีเดียวเหมือนกันเลยครับและจากการให้ข่าวของผู้สร้างที่จะทำให้ตอนสุดท้ายให้ออกมาแบบเปิดกว้างให้คนดูได้ตีความกันเองได้ด้วยนี่นะครับซึ่งถ้าเราจับใจความจากบทพูดที่จะพอแปลได้ว่าเจ้าถูกสร้างมาจากศูนย์ก็อาจจะตีความได้ว่าอากาธาเนี่ยเธอได้ให้กำเนิดลูกแบบไม่ต้องอาศัยสามีได้ด้วยนั่นเองเลยครับแต่มันก็จะไปขัดกับบทพูดในก่อนหน้านี้ที่เธอบอกเองคือเหมือนจะดักคนที่คิดแบบผมได้ด้วยว่า
ข้าไม่ได้ร่ายมนต์ ไม่ได้บริกรรมคาถาใด
ห้า Greensleeves ตัดมาที่ซีนที่อากาธาพร้อมลูกอ่อนล่อนเร่ไปเจอกลุ่มแม่มดกลุ่มหนึ่งนี้นะครับเราจะได้ยินเพลงที่แม่มดกลุ่มนี้ร้อง
โอ้ โอ้รู้แล้วลูกรู้
ซึ่งเพลงนี้จะมีชื่อว่า Greensleeves ที่เป็นเพลงพื้นบ้านของอังกฤษที่มีต้นทางมาตั้งแต่ยุคศตวรรษที่ สิบหก ที่เนื้อเพลงเนี่ยจะพรรณนาถึงความรักของชายคนหนึ่งที่ไม่ได้รับการตอบสนองจากหญิงในชุดแขนเสื้อสีเขียวที่เขาหลงรักตามชื่อเพลงนั่นเลยครับซึ่งถ้าลอง search ไปหาเพลงนี้ใน YouTube เนี่ยก็จะพบว่ามีให้ฟังหลายเวอร์ชั่นเลยทีเดียวครับแม่เวอร์ชั่นร็อกก็มีนะครับอยากอินกับเวอร์ชั่นไหนเนี่ยก็ลองไปหาฟังกันดูเลยแล้วกันครับ หก Witch Killer ในซีนที่เราจะได้เห็นอากาธาอ้างความอดอยากมาหลายวันและได้ใช้ลูกเธอเป็นนกต่อเรียกความสงสารจากกลุ่มแม่มดเราจะได้เห็นแม่มดที่ดูจะเป็นหัวหน้ากลุ่มกล่าวคาถาภาษาลาตินเพื่ออนุญาตให้อากาธาเข้ามาในเขตอาคมป้องกันนี่นะครับนอกจากที่เราจะได้เห็นอากาธาแนะนำกับเหล่าแม่มดว่าลูกเธอชื่อนิโคลัสสุดท้ายเราจะได้เห็นการต่อสู้ระหว่างกลุ่มแม่มดกับอากาธาที่จะลงเอยเป็นการสังหารหมู่กลุ่มแม่มดที่เราจะสังเกตเห็นพลังโจมตีของเหล่าแม่มดผู้เคราะห์ร้ายจะเป็นสีส้มๆแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นสีม่วงที่จะเป็น pattern ที่ให้แม่มดคนอื่นโจมตีใส่และดูดพลังจนตุยของอากาธานั่นเองครับซึ่งซีนนี้เนี่ยจะเล่าเรื่องที่แสดงให้เห็นถึงความเป็น witch killer ที่พ่อมดแม่มดในปัจจุบันพูดถึงอากาธาบนเว็บบอร์ดนั่นเองเลยครับและซีนที่อากาธาถือถ้วยแก้วน้ำออกมาดื่มไปด้วยเนี่ยแสดงเห็นถึงความเลือดเย็นของเธอได้ดีทีเดียวเชียวครับแม่ทำได้ลงคอเนาะ
โอ้ ชอบเหรอ
เจ็ด ระฆังที่สั่นไหวนั้นมาจากไหนกัน ในซีนที่ time skip หก ปีผ่านไปฉากจะเปิดมาที่ที่สถานที่เหมือนตลาดนัดเปิดท้ายในชุมชนแม่มดนี่นะครับ เราจะได้เห็นนิโคลัสแคสวัยหกขวบที่แสดงโดยดาราเด็กที่ชื่ออเบลไรเซนโกที่เจเจคเชฟเฟอร์ผู้คุมโชว์เนี่ยแกบอกว่าพยายามจะ cast ดารามาให้มันหน้าละม้ายคล้ายลิโอวิดาวหรือออเบรพาซ่าด้วยนั่นเองเลยครับก็ดูเอาครับว่าขายแค่ไหนครับและในซีนที่น้องไปคุยกับแม่ค้าขายระฆังน้อยนี่นะครับเราจะสังเกตได้ว่าระฆังที่ห้อยขายในร้านนี้เนี่ยจะเป็นอันเดียวกับที่อากาธาเอามาใช้ตีก่อนที่จะเริ่มร้องเพลง Ballad of the Wizard Rose ในตอนที่สองนั่นเองเลยครับและในซีนนี้ด้วยความที่อากาธาน่าจะ brief น้องนิกกี้มาเพื่อปลุกปั้นให้โตไปเป็นเด็กเปรตแน่นอนเลยครับเราจะได้เห็นว่านิกกี้เนี่ยจะวิ่งราวหยิบระฆังมาแบบดื้อๆเลยครับและนี่ก็จะเป็นเหตุผลที่จะแสดงให้เห็นว่ามันตกทอดมาอยู่ที่อากาธาจนถึงปัจจุบันได้ยังไงนั่นเองครับ แปด แฮปปี้เด็กเลี้ยงแพะในซีนต่อเนื่องกันครับเราจะได้เห็นว่าวีระเวนของนิกกี้เนี่ยจะพาพวกแม่มดกลุ่มหนึ่งมาทัวร์ที่บ้านตัวเองเพื่อให้แม่ของเธอจัดการให้ตุยกันเป็นหมู่คณะนี่แหละครับเราจะได้เห็นว่านิกกี้เนี่ยเลยออกประตูหลังมาเอ็นดูแพะที่เลี้ยงไว้หลังบ้านนี่นะครับซึ่งอย่างที่รู้กันในหลายๆวัฒนธรรมครับโดยเฉพาะในยุโรปยุคกลางเนี่ยแพะจะเป็นสัญลักษณ์เชื่อมโยงกับซาตานหรือปีศาจที่แม้แต่ใน mcu เนี่ยในซีรีส์ชีฮักเนี่ยก็จะมีแพะที่เป็นร่างจำแลงของเจ้าปีศาจจากมิติที่น่าจะเป็นนรกที่เสนอสัญญาเลือดในเรื่องเล่าของเมดิซีนมาแล้วครับฉะนั้นบางทีที่เราเห็นแม่ลูกคู่นี้มีแพะเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะเชื่อมโยงไปกับที่อากาธาเนี่ยอาจจะใช้เป็นพล็อตเรื่องในข่าวหรือที่ปล่อยให้เชื่อในหมู่แม่มดด้วยก็ได้นั่นเองเลยครับ
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับลูกชายนะ บางคนก็ว่าเป็นปีศาจไปแล้ว ไม่ก็เป็นตัวแทนเมฟิสโต
เก้า draft แรกของเพลง The Ballad of the Wizard Rose ในซีนที่เราจะเห็นคู่แม่ลูกเนี่ยเดินไปตามทางพร้อมกับแพะหนึ่งตัวนี่นะครับก็คงเป็นเพราะอยู่ที่เดิมไม่ได้แล้วก็ต้องย้ายที่นั่นแหละครับเราจะได้เห็นการถกปัญหาการอยู่รอดของแม่มดระหว่างแม่ลูกที่นิกกี้จะถามว่าแม่ฆ่าแม่มดทำไมอากาธาจะบอกเพื่อความอยู่รอดนิกกี้จะสงสัยว่าเราอยู่รอดไปด้วยกันกับพวกเขาไม่ได้เหรออากาธาจะบอกไม่ได้ถ้าทำแบบนั้นเนี่ยพวกเขาจะพยายามฆ่าเราถ้าอยากรอดจงชินกับความรู้สึกนี้ตรงนี้เนี่ยจะสะท้อนความคิดของอากาธาที่เคยโดนโคเว่นตัวเองแล้วก็แม่แท้ๆพิพากษาอย่างไม่ยุติธรรมในความคิดของเธอมาแล้วนั่นเองเลยครับซึ่งมันคงจะส่งผลให้อากาธาเนี่ยมีจุดยืนที่ในตอนนี้คือจะไม่ไว้ใจแม่มดและต้องจัดการเพื่อความอยู่รอดนั่นเองครับและพอเหมือนจะหมดเรื่องคุยกันแล้วเนี่ยเราจะได้ยินนิกกี้ฮัมเพลงเส้นทางแม่มดและสุดท้ายเราจะได้เห็นแม่ลูกร่วมร้องเพลงเส้นทางแม่มดที่น่าจะเป็นเพลง draft แรกของเวอร์ชัน original ของเพลงเส้นทางแม่มดที่เราได้ยินกันในปัจจุบันนั่นเองครับ
ก้าวเดินบนเส้นทางที่ฉันก้าวเดินวกวน
ฉันต้องร้องเป็นด้วยไหมเนี่ย
ท่องไปบนเส้นทาง สายแม่มดมืดมน
สิบ พลังม่วงของอากาธาในซีนที่เหมือนจะทำให้คนดูเข้าใจว่าสองแม่ลูกคู่นี้คุยเรื่องเดียวกันอยู่หรือเปล่าเนี่ยระหว่างของกินกับเวทมนต์เราจะได้เห็นนิกกี้บอกให้แม่ใช้พลังม่วงๆสิเมื่ออากาธา get ในสิ่งที่นิกกี้อยากเห็นแล้วเราจะได้เห็นอากาธาโชว์พลังมนต์ม่วงให้นิกกี้ดูซึ่งนี่น่าจะเป็นเหตุผลในตอนที่หนึ่งของซีรีส์ที่เราจะเห็นอากาธาเรียกพลังตัวเองว่ามนต์ม่วงด้วยนั่นเองครับ
รอฉันได้มนต์ม่วงคืนมา
และในซีนต่อกันนะครับเราจะได้เห็นอากาธาสปอยพลังของตัวเองให้นิกกี้ฟังซึ่งพลังที่ว่ามาเนี่ยเราจะได้เห็นอากาธาโชว์ให้ดูมาหมดแล้วในซีรีส์วันด้าวิชั่นนั่นเองเลยครับ
แม่สามารถเสกภาพลวงตา สามารถบงการจิตที่อ่อนแอ สามารถเคลื่อนสิ่งของโดยใช้พลังจิต
สิบเอ็ด นักร้องอันดับหนึ่งของแท้ในซีนที่แม่ลูกผูกจิตมีโมเมนต์ดีๆร่วมกันซึ่งหนึ่งในโมเมนต์นั้นก็คือที่ทั้งคู่เป่าดอกแดนดีไลออนที่เป็นดอกไม้ชนิดเดียวกับที่เราจะเห็นเมล็ดหนึ่งอยู่ในล็อกเก็ตของอากาธาในตอนที่แล้วด้วยนั่นเองครับและเราจะเห็นว่าอากาธากับนิกกี้เนี่ยใช้ช่วงเวลานี้เกลาเนื้อเพลง The Ballad of the Wicked Rose ให้มันสมบูรณ์ขึ้นไปด้วยนั่นเองครับและเราจะได้เห็นคุณแม่อากาธาพานิกกี้ไปเดบิวต์เปิดตัวเป็นนักร้องในผับแห่งหนึ่งด้วยซิงเกิล The Ballad of the Wicked Rose ซึ่งนี่น่าจะเป็นที่มาของโล่ยกย่องเกียรติคุณชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดร้องเพลงจากโรงเรียนของนิโคลัสแคสในโลกมโนภายใต้เวทมนต์ของวันด้าในตอนที่หนึ่งนั่นเองครับ สิบสอง กลุ่มโคเว่นคู่ในซีนที่คนที่น่าจะเป็นแม่มดไว้ใส่ชอบใจในบทเพลงของนิกกี้และเข้ามาถามว่าหนุ่มน้อยเอาเพลงที่มีความในแบบนี้มาจากไหนซึ่งเราจะเห็นน้องนิกกี้ออกอาการเหมือนไม่สบายหรือไม่รู้ว่ากำลังคลิ้นตัวเองที่เพิ่งแต่งเพลงกับแม่เสร็จสดๆและเอามาร้องโชว์ไม่ได้เอาเพลงที่มีความในอะไรมาจากไหนเลยครับ
มันแค่กลลวงที่ใช้ล่อพวกแม่มดสมองน้อย มันแค่เพลงไม่มีนัยยะอะไรไม่เคยมี
โดยเราจะได้เห็นน้องไอแคกๆแบบนี้เลยครับซึ่งแม่มดวัยใสเนี่ยเห็นน้องไอก็เอ่ยปากชวนนิกกี้ไปหาอะไรอุ่นๆกินเธอกับพี่น้องจะเลี้ยงเองซึ่งพี่น้องที่เธอพูดถึงเราก็จะเห็นในซีนก่อนหน้านี้ว่ายืนจับกลุ่มแดนกันอยู่ตรงนี้นะครับตอนที่น้องนิกกี้ร้องเพลงนั่นแหละครับซึ่งทั้งแก๊งนี่ก็คงเป็นแม่มดโคเว่นเดียวกันนั่นเองเลยครับซึ่งนี่จะเป็นไปตามหลักการที่อากาธาเลคเชอร์ให้ฟังในตอนที่สองนั่นเองครับ
ไม่ว่าอยู่ที่ไหน ที่นั่นก็จะมีโคเว่น มันเป็นกฎของการประชุมสำนัก ภายในรัศมีทุกระยะทางสามไมล์จะมีกลุ่มคนที่มีความเป็นแม่มดเพียงพอที่จะตั้งเป็นโคเว่นได้
แต่เราจะได้เห็นน้องนิกกี้เนี่ยปฏิเสธและบอกไปว่าแม่ให้รีบกลับบ้านเราจะเห็นอากาธาทำหน้าแบบอีหนูลูกนอกสคริปต์แล้วลูกและเราจะได้เห็นนิกกี้วิ่งหายออกไป จนสุดท้ายเนี่ยกลับมาถึงที่พักกัน ซึ่งหลังจากน้องให้สัญญาว่าพรุ่งนี้นะแม่หนูเอาแน่ พร้อมกับไอโชว์ไปอีกรอบนึงเนี่ยเหมือนจะแสดงให้คนดูเห็นว่าเนี่ยใกล้แล้วครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าไม่นับอาการที่ดูเหมือนใกล้แล้วของนิกกี้เนี่ยก็จะแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่นิกกี้ทำไปเนี่ยก็เพราะไม่อยากให้เธอกับแม่สังหารแม่มดแบบนี้อีกแล้วนั่นเองเลยครับ โดยที่อากาธาเนี่ยก็คงรับรู้ความรู้สึกนี้ของนิกกี้นั่นเองครับ และนี่ก็จะเป็นเหตุผลที่เราเห็นอากาธาช็อต feel รามือกับการดูดพลังของอลิสเมื่อได้ยินเสียงนิกกี้บอกเขาหยุดเถอะในตอนที่ ห้า นั่นเองเลยครับ และเราจะได้เห็น moment ที่อบอุ่นหัวใจของอากาธาที่ไม่พูดอะไรนอกจากร้องเพลงเส้นทางแม่มดกับนิกกี้ที่เหมือนจะเป็นเพลงกล่อมนอนไปในตัวเลยครับ ซึ่งนอกจากจะบ่งบอกถึงความรักอันบริสุทธิ์ที่อากาธามีต่อลูก ซีนนี้จะแสดงให้เห็นว่าอากาธากับนิกกี้เนี่ยเป็นโคเว่นแม่มดที่มีกันสองคน โดยจะเป็นเหตุผลที่เราจะเห็นอากาธาเถียงกับเจนนิเฟอร์เกี่ยวกับเนื้อเพลงในท่อนที่ว่าด้วยเรื่องโคเว่นของแม่มดนั่นเองเลยครับ
มันร้องว่าคู่ซะที่ไหน คลุกคนเคล้าด้วยมนต์ปลุกเรา
มันร้องว่าคู่
คู่คือไงเขาเป็นคู่เหรอ
ก็หล่อนเข้าไม่ถึง
สิบสาม แผลเป็นของลีโอวีดาวมาที่ซีนที่กลางคืนดึกดื่นเนี่ยเราจะได้เห็นลีโอวีดาว เอ เค เอ เดธมารับวิญญาณของนิกกี้ไปที่ดูๆไปเนี่ยก็เหมือนครูอนุบาลมารับเด็กถึงบ้านนี่นะครับโดยมาในรูปลักษณ์ที่ดูสวยเรียบใจดีไม่เหมือนตอนที่เราเห็นเธอมารับอลิสหรือตอนที่อากาธาตายเลยครับและเราจะได้เห็นว่าลีโอเนี่ยไม่ลืมที่จะส่งซิกให้นิกกี้เข้าไปจูบลาอากาธาก่อนแบบนี้ด้วยซึ่งนี่ก็คงอยู่ใน service การดูแลที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ลีโออ้างถึงนั่นเองครับและสุดท้ายเราจะได้เห็นลีโอวีดาวหรือเดธเนี่ยเธอจะพานิกกี้ไปโดยจะสังเกตเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยเดินไปบนสะพานที่เหมือนจะเชื่อมไปสู่โลกหลังความตายโดยรอบที่มารับเนี่ยมันจะยังไม่น่ามีสะพานนี้ครับคือมันเพิ่งเกิดมาให้เห็นนั่นเองเลยครับและเหตุการณ์นี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ลีโอเล่าว่านี่คือแผลเป็นของเธอที่เล่าไว้ตอนรอบกองไฟในตอนที่สี่นั่นเองครับ
ฉันทำคนนั้นเจ็บนางคือแผลเป็นฉัน
สิบสี่ การตายของนิกกี้ในซีนต่อเนื่องครับเราจะได้เห็นว่าอากาธาตื่นมาและจะพบว่านิกกี้ตายแล้วและเราจะได้ยินอากาธาร้องคร่ำครวญว่าขอเวลาอีกหน่อยเหมือนตอนที่อยู่ในด่านทดสอบสุดท้ายตอนที่แล้วเลยครับและในซีนนี้เนี่ยเราจะได้ยินอากาธาร้องเพลงเส้นทางแม่มดที่เป็นเวอร์ชั่นที่ไว้อาลัยให้ลูกเธอและการที่นิกกี้ตายที่ริมลำธารเนี่ยก็จะเหมือนกับอากาธาโดนเวทมนต์เล่นตลกให้เจอภาพมโนของศพวันด้าที่ริมลำธารเหมือนกันในตอนที่หนึ่งเลยครับโดยเฉพาะซีนที่อากาธาไปเจอล็อกเก็ตของสำคัญของเธอในแอ่งน้ำเนี่ยในซีนถัดไปเนี่ยเราจะได้เห็นว่าอากาธาใส่ผมของนิกกี้ไปในนั้นด้วยซึ่งมันเชื่อมโยงได้เลยนะครับว่าเวทมนต์ในตอนที่หนึ่งนั้นเนี่ยกำลังเล่นตลกกับเธอด้วยนั่นเองครับ สิบห้า ผู้เหลือรอดหนึ่งเดียวจากเส้นทางแม่มดในซีนที่ความโบ๊ะบะนำพาที่ให้มีแม่มดสาวมาได้ยินอากาธาร้องเพลงเส้นทางแม่มดที่ไว้อาลัยให้ลูกเธอนั่นแหละครับเธอถามอากาธาอย่างนอบน้อมว่าข้าได้ยินท่านร้องเพลงท่านรู้จักทางไปเส้นทางแม่มดใช่ไหมเราจะได้เห็นอากาธาที่ตามน้ำไปว่าถ้าอยากไปจริงๆก็ต้องไปรวมโคเว่นมาก่อนซึ่งในซีนข้างหน้านี้เราจะได้เห็นได้ดู sequence musical เพลงเส้นทางแม่มดที่แสดงถึงการฆาตกรรมหมู่แม่มดแต่ละโคเว่นอย่างสนุกสนานของอากาธา ซึ่งนี่ถ้านับรวมครั้งแรกจากเหตุการณ์ที่ซาเลมเนี่ยมันก็คือหนึ่งในข้อเท็จจริงที่เขียนไว้บนเว็บบอร์ดว่า Agatha เธอคือฆาตกรสมาชิกในโคเว่นตัวเองนั่นเองครับและใน sequence พวกนี้เนี่ยจะมีเหยื่อสามคนที่มาจากการถูกล่อลวงไปฆ่ามีซีนแห้งตายอยู่ใน intro ตอนที่หนึ่งด้วยก็เริ่มจากแม่มดสาวเคราะห์ร้ายคนต้นเรื่องนี้ก็หนึ่งรายครับรายที่สองก็เหยื่อที่มาด้วยกันในรอบแรกนั่นเองครับและในรายที่สามเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะอยู่การล่อลวงในรอบที่สองซึ่งรอบนี้เนี่ยเราจะเห็นการแต่งตัวของ Agatha ได้ทุกคนเนี่ยจะให้เห็นว่ามันอยู่ในยุควิกตอเรียนที่ระบุว่าเธอรอดมาจากเรือไททานิกครับซึ่งเราก็จะได้เห็น Agatha กระทำการฆาตกรรมหมู่ต่อไปที่ดูจากเสื้อผ้าก็น่าจะอยู่ในยุคทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ยุคที่เธอรอดตายมาจากเหตุการณ์เรือเหาะระเบิดและยุคในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่ดูการแต่งตัวของ Agatha เนี่ยเหมือนจะอิงมาจากตัวละครนำในหนัง The Craft สี่แหววพลังแม่มดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และเหตุการณ์เนี่ยจะถูกรวบตึงมาถึงเหตุการณ์ร้องเพลงเส้นทางแม่มดในปัจจุบันที่เราได้ดูไปแล้วในตอนที่สองนั่นเองครับซึ่งเรื่องราวพวกนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ถูกอ้างอิงเป็นข้อมูลที่ถูกเขียนไว้ในเว็บบอร์ดที่ว่า Agatha Harkness คือแม่มดคนเดียวที่เคยรอดมาจากเส้นทางแม่มดนั่นเองเลยครับซึ่ง sequence ที่ผ่านมาเนี่ยจะเล่าความเป็นจริงที่เป็นไปให้คนดูเนี่ยได้รู้เท่า Agatha ว่าความจริงมันเป็นเช่นไรกันแน่นั่นเองเลยครับแต่เรื่องที่ Agatha เนี่ยคาดไม่ถึงก็คือว่ามันมีเส้นทางแม่มดทะลึ่งเกิดขึ้นจริงๆมาในปัจจุบันตรงหน้านี้ด้วยนั่นเองไงครับ สิบหก ผี Agatha Harkness ในซีนต่อเนื่องครับเราจะได้เห็น Agatha พิจารณาทางเข้าเส้นทางแม่มดที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าซึ่งในซีนที่เราจะเห็นเธอเหมือนส่งยิ้มมาให้คนดูนี่นะครับเหมือนจะเป็นการย้ำให้เรารู้ว่าเธอรู้ความจริงเกี่ยวกับเส้นทางแม่มดมาโดยตลอดนั่นเองครับโดยที่เรื่องราวมาถึงจุดนี้เนี่ยเราก็จะได้ข้อสรุปว่าเรื่องลวงโลกแม่มดอย่างเส้นทางแม่มดเนี่ยมีต้นทางของเรื่องมายังไงและถ้าย้อนไปในตอนที่สองมันก็จะไปสนับสนุนว่าจริงๆแล้ว Agatha เนี่ยจะรู้ตัวจริงของบิลลี่มาแต่แรกโดยตลอดซึ่งนี่จะเป็นเหตุผลของบทสนทนาในตอนที่สามที่หลังจากคณะทัวร์เนี่ยเข้ามาในเส้นทางแม่มดแล้วนั่นเองครับ
เหมือนที่นึกภาพไว้เป๊ะเลย
เข้ากับเธอ
ซึ่งนี่ก็จะรวมถึงบทพูดของ Agatha ในตอนที่สี่
ไม่คิดว่าเธอเองก็มีของ
และสารพัดพ็อปในเส้นทางแม่มดในตอนที่หกซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะชี้ไปให้เห็นในซีนต่อไปว่าบิลลี่เนี่ยเพิ่งจะรู้สึกตัวและตระหนักได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่างเนี่ยเป็นเพราะพลังของตนเองนั่นเองครับ
ฝีมือฉันเหรอ
และต่อเนื่องกันเนี่ยเราจะได้ยินเสียงหัวเราะของ Agatha ลอยมาจากข้างหลังและเมื่อบิลลี่หันไปตามเสียงนั้นก็จะถูก Agatha ทักทายแบบ jump scare เล็กๆแบบนี้ครับซึ่งเราจะเห็นว่า Agatha เนี่ยจะปรากฏตัวออกมาในฐานะผีด้วยนั่นเองครับและถ้าให้อ้างอิงจากใน comic เนี่ย Agatha Harkness เวอร์ชันผีเนี่ยจะปรากฏตัวครั้งแรกในหัวหนังสือ Wiccan and the Scarlet Witch Volume สอง เล่มที่สามในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยแปดสิบห้า โดยที่ป้า agatha harkness ใน comic เนี่ยจะถูกพวกซาเลมเซเว่นจับมาขึงเสาแล้วก็เผากันจนตายในเล่มนั้นจนกลายเป็นผีนั่นเองครับและป้าแกก็จะฟื้นคืนชีพจากการตายครั้งนั้นเพื่อมาช่วยวันด้าดูแลวิชั่นแล้วก็ลูกแฝดของวันด้าครับโดยจะมีเหตุผลง่ายๆว่าป้าแกเนี่ยอยู่เป็นผีแล้วมันทำอะไรไม่สะดวกสบายครับก็เลยฟื้นขึ้นมาซะอย่างนั้นแหละครับซึ่งเราจะเห็นว่าเขาเอาตรงนี้เนี่ยมาเล่นในซีรีส์นี้ด้วยนั่นเองครับ
เนี่ยเนี่ยโถ่ เนี่ยเห็นไหม ไม่ได้ดังใจเลย
เป็นคนสบายกว่าเยอะอะไรแบบนั้นแหละครับโดยจะอยู่ในหัวหนังสือ West Coast Avenger Volume สอง เล่มที่ ห้าสิบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ครับ และในหัวเรื่องเดียวกันนั้นในเล่มที่ ห้าสิบสอง ในเหตุการณ์ที่เมฟิสโตเนี่ยดูดคืนเศษวิญญาณของเขาที่วันด้าเอามาสร้างเป็นลูกแฝดของเธอเนี่ยกลับคืนไป agatha เนี่ยเธอจะลบความทรงจำเกี่ยวกับลูกๆของวันด้าออกไปเพื่อให้วันด้าต่อสู้ได้ในเหตุการณ์นั้นนั่นเองครับซึ่งในปี สองพันสี่ ในเล่ม Avenger Volume หนึ่ง เล่มที่ ห้าร้อยสาม ในอีเวนต์ Avenger Disassemble เนี่ยวันด้าก็จะได้ความทรงจำในเรื่องของลูกของเธอส่วนนั้นในเหตุการณ์นั้นเนี่ยกลับคืนมาและมันจะมีผลข้างเคียงทำให้เธอเกิดการทางจิตทำให้ได้ลงมือฆ่าป้า agatha harkness ให้ได้คิดกันไปอีกครั้งในหัวเล่มนั้นนั่นแหละครับซึ่งสาเหตุก็มาจากที่วันด้าเธอเชื่อว่า agatha เนี่ยมีส่วนทำให้เธอสูญเสียลูกแฝดของเธอไปนั่นเองครับซึ่งก็จะมีนิกฟิวรี่แล้วก็หน่วยชิลมาพบศพป้าเธอในที่เกิดเหตุในเล่มนั้นด้วยแหละครับและผีป้า agatha เนี่ยก็จะโผล่มาอีกทีเพื่อเป็นวิญญาณนำทางให้กับวันด้าแม็กซิมอฟในการเข้าสู่เส้นทางแม่มดในหัวหนังสือ Scarlet Witch Volume สอง เล่มที่หนึ่งในปี สองพันสิบห้า นั่นเองเลยครับซึ่งในรูปลักษณ์ที่ agatha มีสภาพเป็นผีชราภาพแบบนี้แบบที่เราเห็นเนี่ยก็อาจจะสะท้อนมาจากสภาพอายุจริงๆของ agatha harkness ที่เป็นแม่มดที่มีอายุมากกว่า สี่ร้อย ปีมาแล้วนั่นเองและนอกจากนี้เนี่ยตัวนักแสดงบท agatha อย่างเจแคทเธอรีนฮานเนี่ยก็ยังเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ด้วยว่าเธอชอบตัวละคร agatha harkness แบบแก่ๆแบบใน comic ที่สุดด้วยนั่นเองนะครับก็เลยได้สนองนี้กันในบทนี้ตอนนี้นั่นเองครับและถ้าเราลองประมวลการเดินทางของตัวละครนี้ใน mcu เนี่ยเธอจะผ่านช่วงวัยที่เป็น
สาวซิง มารดา ยัยแก่
ตามคอนเซปต์ของสามเทพีที่พวกแม่มดนับถือกันด้วยนั่นเองเลยครับและมันก็เป็นชื่อตอนของ episode นี้ด้วยนั่นเองครับ สิบเจ็ด ผู้รอดชีวิตจากเส้นทางแม่มดที่แท้ true ต่อเนื่องกันเลยครับเราจะได้ดูซีนที่บิลลี่สนทนากับผี agatha โดยสาระหลักเนี่ยจะอยู่ที่บิลลี่จะได้รู้จัก agatha ว่าเส้นทางแม่มดเนี่ยไม่มีจริงจนบิลลี่สร้างขึ้นมาและยังบอกอีกว่าถึงเพื่อนร่วมทริปเนี่ยจะตุยกันหมดแต่อย่างน้อยบิลลี่ได้ช่วยไว้คนหนึ่งโดยภาพจะตัดไปให้เราเห็นเจนนิเฟอร์เคลที่ถูกส่งออกมาจากเส้นทางแม่มดตั้งแต่ตอนที่แล้วโผล่ขึ้นมาที่หน้าทางเข้าเมืองเวสต์วิลแบบนี้เลยครับซึ่งเราจะเห็นเจนนิเฟอร์ในบินออกไปจากเมืองเวสต์วิลพร้อมกับความเชื่อว่าเธอคือผู้รอดชีวิตจากเส้นทางแม่มดด้วยนั่นแหละครับโดยที่บรรยากาศการบินออกไปจากเมืองนี้ของเจนเนี่ยมันก็จะไปเหมือนกับวันด้าบินออกจากเวสต์วิลในซีรีส์วันด้าวิชั่นตอนจบด้วยนั่นเองเหมือนกันเลยครับและเสริมสักนิดนะครับไหนๆจะโยงนะครับก็คงจะพูดถึงเรื่องจุดประสงค์ที่อยากได้พลังคืนจนต้องเดินทางสู่เส้นทางแม่มดของเจนในซีรีส์เนี่ยมันก็จะไปเหมือนกับของวันด้าใน comic ที่เข้าสู่เส้นทางแม่มดเพื่อฟื้นฟูพลังเวทที่หายไปเหมือนกันนั่นเองเลยครับ สิบแปด ประตูอีกบานที่เปิดขึ้น ในซีนที่บิลลี่กลับมาที่เกิดเหตุที่ใต้ถุนบ้านของอากาธานี่นะครับเราจะได้เห็นบิลลี่ทำพิธีสวดขับไล่ผีอากาธาที่สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นการปลดล็อก skill ทำให้ผีอากาธาจับล็อกเก็ตของเธอได้ซะอย่างนั้นครับโดยที่ผีอากาธาจะบอกอีกว่าการที่บิลลี่พูดในเชิงบวกว่านิกกี้ต้องให้อภัยอากาธาทุกสิ่งแน่ๆมันทำให้อากาธาฟังแล้วนึกถึงนิกกี้ลูกชายของเธอไปด้วยนั่นเองเลยครับและนี่จะเป็นเหตุผลอธิบายกับในหลายๆ moment ที่ผ่านมาที่ซีรีส์พยายามหลอกคนดูให้เข้าใจว่าอากาธาเธอเข้าใจว่าบิลลี่เป็นลูกของเธอซึ่งจริงๆอากาธาคิดแค่รักบิลลี่เหมือนลูกอีกคนเพราะเห็นแล้วนึกถึงลูกก็แค่นั้นเลยทีเดียวเชียวครับ
ฉันรู้นะเธอคิดกับเขายังไง
และสุดท้ายเนี่ยก็จะกลายเป็นการเคลียร์ใจให้ทั้งคู่ตกลงร่วมเป็นโคเว่นที่มีกันและกันซึ่งตรงนี้ก็คงยิ่งแบบทัดใจของอากาธาที่เคยมี moment ตกลงที่จะเป็นโคเว่นแบบมีกันสองคนแม่ลูกนิกกี้กับอากาธาด้วยนั่นเองเลยครับและบทพูดของบิลลี่ที่บอกว่าอากาธาเนี่ยเหมาะจะเป็นผีนำทางมันก็จะตรงกับบริบทของผี agathaharkness ใน comic หัวหนังสือ Scarlet Witch ในปี สองพันสิบห้า ที่ผีป้าแกเนี่ยเป็นวิญญาณนำทางให้วันด้าในเส้นทางแม่มดนั่นเองครับโดยสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นบิลลี่ใช้พลังปิดผนึกเส้นทางแม่มดและเปลี่ยนประตูทางเข้าเป็นป้ายสุสานของเพื่อนร่วมโคเว่นที่จากไปแบบนี้เลยครับโดยเราจะได้ยินอากาธาพูดขึ้น
เมื่อประตูหนึ่งปิดลง
และบิลลี่เนี่ยก็ตบมุกตามเลยครับ
ประตูอีกบานก็จะเปิด
ซึ่งสุดท้ายเราจะเห็นประตูพร้อมบันไดที่เหมือนเป็นทางไปสู่จุดหมายปลายทางที่อยู่หลังแสงสว่างที่เจิดจ้าซะเหลือเกินแบบนี้เลยครับโดยประตูที่เราเห็นนี่เนี่ยน่าจะเป็นวิธีการเปิด portal ประตูวาร์ปของนักเวทสายซาเลมที่จะเป็นคนละรูปลักษณ์กับประตูเวทวงแหวนวาร์ปของจอมเวทสายคามาถาดนั่นเองเลยครับแม่ของสายซาเลมเนี่ยดูจะฮารูฮารากว่าเห็นเลยนะครับเนี่ยมีบันไดเหมือนขึ้นไปสวรรค์ยังไงอย่างนั้นเลยครับซึ่งจากที่ผีอากาธาพูดขึ้นว่าไปหาทอมมี่กันก็จะเป็นการปูทางไปสู่เรื่องราวต่อไปในอนาคตซีซั่นสองอะไรก็ว่าไปนั่นเองเลยครับก็ต้องรอติดตามดูกันต่อไปนะครับว่าจะมากันเมื่อไหร่นะครับและคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับและที่ต้องขออภัยกันมากๆแบบโอ้โหโขกพื้นเป็นพันทีก็ยังไม่ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะสะสมกับสิ่งที่ได้ทำลงไปหรือเปล่านะครับคือการที่ไม่ได้ทำคลิปนี้ออกมาต่อจาก อี พี แปด โดยทันทีนะครับคือหายไปแบบไม่บอกไม่กล่าวไม่อะไรทั้งสิ้นเลยครับก็ขออภัยแฟนๆไว้ณที่นี้ด้วยครับจากใจจริงเลยครับสาเหตุเนี่ยพูดไปมันก็จะเหมือนกับแก้ตัวนะครับแต่ว่าก็แก้ตัวนี่แหละเพราะว่าก็ปัญหาสุขภาพหนึ่งแล้วครับปัญหาจิตใจสองแล้วครับมัน fail fail หมดทุกอย่างแล้วครับมันก็เลยทำให้ดิ่งลงไปครับแต่จริงๆเป็นสิ่งที่ผมไม่ควรจะทำเลยนะครับเพราะมันไม่มีความเป็นมืออาชีพเลยครับก็ขออภัยไว้ณตรงนี้อย่างสุดซึ้งด้วยแล้วกันครับและก็ขอขอบคุณนะครับแฟนๆที่ยังติดตามอยู่แล้วก็ ดูกันมาถึงตอนนี้ขอกราบขอบพระคุณมากเลยครับมีอะไรผิดพลาดพลั้งไปเนี่ยก็ขอเอาไว้แก้ตัวในคราวต่อๆไปแล้วกันครับจะพยายามฟื้นฟูจิตใจให้มันสู้ขึ้นมาได้หรือให้มันมีความรับผิดชอบมากกว่านี้เยอะๆเลยครับเพราะความรับผิดชอบนี่สำคัญเลยครับความไม่เป็นมืออาชีพเนี่ยของผมเนี่ยมันเลวร้ายมากๆเลยครับก็ไม่บ่นมากเลยครับบ่นไปก็วกไปวนมาอยู่แค่นี้แหละครับก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับโชคดีมีเงินใช้ปีใหม่ปีนี้มีความสุขกันมากๆทุกคนเลยครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ